สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆ ตรวจเช็ครถประจำวันนะผมของ นิสสัน มาร์ท นะครับผมเรามาดูตัว นิสสัน มาร์ท นี้ จะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับผมขั้นตอนแรกนะผมเราดู เจอ น้ำมันเครื่อง เรายืมถุงมือก่อนนะ เราใช้ทิชชู่นะแต่ว่าเซนโต ยืมถุงมือก่อน มินจะอยู่ตรงนี้ครับผม max จะอยู่ตรงนี้นะ เราให้อยู่ในค่า max นะครับผม เราเทียบไป หรือว่าต่ำกว่านี้ได้นิดหน่อยครับผมแต่ว่าอย่าให้ถึง min นะไม่งั้นอันตรายนะครับผมรถเราอาจจะเสียหายได้ สึกหรอไวนะครับผมเอ้าตัวนี้เอ้า ตัวนี้อยู่ ขีดล่างเลยนะ โอเคเดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับผมเดี๋ยวแจ้งลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับผม ก็คันนี้จะอยู่ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าต่ำมาแล้ว นะครับผมคันนี้จะต้องได้รับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับผมโอเคเราให้อยู่ในตำแหน่งแม็กนะครับผมหรือว่าจุด ด้านบนนะครับผม ต่อมาครับผม ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของหม้อน้ำนะครับผมน้ำยาหล่อเย็นตรงนี้ เอาดูนี่นะครับผม ขีดแม็กจะอยู่ตรงนี้ เอาไปถ่ายจากทางนี้ดิ
จะมองเห็นอะไรดูดิ
นี่ขีดแม็กจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ หม้อน้ำ เราเปิดเช็คหม้อน้ำด้วยก็ได้นะผมนานๆเปิดเช็คทีแต่ว่าเครื่อง ร้อนห้ามเปิดฝาหม้อน้ำครับผมถ้าสมมติว่าเราไม่เคยเปิดเลยนะ เราไม่เคยเปิดเช็คเลยเราจะดูแค่ตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องดูตรงนี้ด้วยบางที อาจจะมีปัญหาระบบการดูดนะผมน้ำตรงหม้อพักอาจจะไม่ลดนะครับผมแต่น้ำในหม้อน้ำอาจจะลดก็เป็นไปได้ครับผมให้เช็คตรงนี้ด้วย เวลาจะเปิดต้องเครื่องเย็นนะผมเครื่องร้อนห้ามเปิดนะครับผม ต่อมาเป็นน้ำมันเบรกนะครับผมตรงนี้ น้ำมันเบรก แม็กอยู่ไหน แม็กอยู่นี่ครับผมอยู่เสมอนี้
พี่จะรถมาเติมน้ำยาแอร์หน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
มาเลยนะ
ครับผม แม็กจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมแต่ตัวเลขจะอยู่นี่อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยแม็กนะครับผมหรือว่าให้อยู่ตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น ปัดน้ำฝนนะผมช่วงนี้หน้าฝนจะต้องดูปัดน้ำฝนด้วยนะเวลาจะฉีดน้ำกระจกนี้จะไม่มี น้ำให้ฉีดนะครับผมก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ สตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับผมพัดลมจะต้องทำงานนะครับผมถ้าสตาร์ทรถเปิดแอร์แล้วพัดลมไม่ทำงานเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับผมต่อ ความร้อนนะครับผมถ้าความร้อนขึ้นเครื่อง heat นะครับผมก็จะทำให้ฝาโก่งอาจจะเป็นการซ่อมหนักไปอีกนะครับผมอันนี้ต้อง หมั่นสังเกตดูด้วยนะครับพัดลมนะครับผมว่าทำงานไหมอ่ะโอเคก็มีประมาณเท่านี้ครับผมน้องๆก็สามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผมก็การตรวจเช็ครถประจำวันนะครับผมของ นิสสัน มาร์ทนะครับผมมีอะไรมั่งมาทวนกันอีกทีหนึ่งครับผม 1 น้ำมันเครื่องนะครับผม 2 น้ำยาหล่อเย็นนะครับผม ดูที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมพักน้ำ 3 น้ำมันเบรกนะครับผม 4 ตัวน้ำปัดน้ำฝนนะครับผม 5 ตัวพัดลมพัดลมจะต้องสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์นะครับผมพัดลมถึงจะทำงานอ่ะโอเคก็ มีเท่านี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมให้น้องๆคนอื่นๆที่สนใจในเรื่องของการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ